บทคร่ำครวญแห่งโลกิยะ
ตอนที่ 5 ปาฏิหาริย์สองขั้ว หลังจากค่ำคืนอันยาวนานที่แทบจะหยุดเวลาของสามพิภพนั้นได้ผ่านพ้นไป พิษน้ำแข็งในร่างของเทียนเหิงก็สลายไปจนหมดสิ้น ด้วยไออุ่นศักดิ์สิทธิ์จากเทพธิดาแห่งจันทรา เย่เหยาถอนกายออกมาอย่างอ่อนแรง นางจัดอาภรณ์ของตนให้เรียบร้อย ก่อนจะมองไปยังสหายที่ยังคงหลับไหลไม่ได้สติด้วยสายตาที่ซับซ้อน นางปล่อยให้เทียนเหิงนอนพักฟื้นต่อไป โดยที่เขาจะไม่มีวันได้รับรู้ถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเลย เย่เหยาพยุงร่างที่บอบช้ำของตน เดินไปสำรวจซากของงูน้ำแข็งบรรพกาลที่นอนนั่นนิ่งอยู่ไม่ไกล และนางก็ได้พบกับสิ่งล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในร่างของมัน มันคือแก่นในอสูรเสวียนปิง ผลึกพลังงานสีฟ้าใสที่ควบแน่นจากไอเย็นบรรพกาลที่งูอสูรดูดซับมานับหมื่นปี นางไม่ลังเลที่จะดูดซับพลังอันบริสุทธิ์นั้นเข้าร่าง บาดแผลสาหัสของนางได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็ว และพลังเทพก็ฟื้นฟูกลับคืนมา แถมยังรุดหน้าไปอีกขั้น แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสของเทียนเหิงดังขึ้นเย่เหยารีบหันกลับไปดูและได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ร่างของเทียนเหิงกำลังสั่นสะท้านอย่างรุนแรง มีไอพลังสีดำแดงอันเกรี้ยวกราดระเบิดออกมาจากร่างของเขาไม่หยุด นี่คือโทสะของหลิงหยวน พลังจากเทพบรรพกาลที่ถูกฝังไว้ในตัวเขา ซึ่งบัดนี้ได้ถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นจากสภาวะใกล้ตาย เย่เหยารีบเข้าไปใช้พลังแสงจันทร์เพื่อสกัดกั้น แต่มันไร้ผล พลังนั้นรุนแรงและป่าเถื่อนเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้
ทันใดนั้นเอง แก่นเทวาไท่อินที่หลับไหลอยู่ใต้สระเสวียนหมิง ก็พลันรับรู้ได้ถึงพลังแห่งความปั่นป่วนที่บริสุทธิ์นั้น มันรับรู้ได้ถึงภัยคุกคามต่อสมดุลของพิภพนี้ในทันที ผืนน้ำในสระเดือดพล่าน แก่นพลังสีดำสนิทที่เย็นเยียบราวกับความว่างเปล่า ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ มันไม่ได้มุ่งร้ายต่อเยื่อเหยา แต่เป้าหมายของมันคือการทำลายต้นตอแห่งความโกลาหล ซึ่งก็คือพลังแห่งโทสะแห่งหลิงหยวนในกายเทียนเหิง พลังดูดกลืนอันมหาศาลพุ่งออกมาจากแก่นเทวาไทอิน ตรึงร่างของเทียนเหิงไว้กลางอากาศ แล้วค่อยๆดึงเขาเข้าไปหา ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง ราวกับปาฏิหาริย์หยกไท่เหอจีชีที่เป็นตัวแทนของความกลมเกลียว ก็คล้ายจะรับรู้ได้ถึงเจตนาที่แท้จริงของการกำเนิดและดำรงอยู่ของบุรุษผู้นี้ในทันที มันเปล่งแสงสีทองอันอบอุ่นออกมา พุ่งเข้าขัดขวาง หยกทิพย์ส่งพลังงานอันบริสุทธิ์ของมันเข้าห่อหุ้มร่างของเทียนเหิงไว้ทันที เพียงชั่วพริบตาก่อนที่พลังเยือกแข็งของแก่นเทวาไทอินจะดูดกลืนเขาเข้าไป กลายเป็นว่าร่างกายของเทียนเหิงถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสองอย่างที่ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง พลังที่พยายามปกป้องเขาจากหยกไทหอจือชี่ และพลังที่พยายามทำลายเขาจากแก่นเทวะไทอิน ยัวเหย่าทำได้เพียงแต่มองดูเหตุการณ์เบื้องหน้าด้วยความตกตะลึง นางมิอาจเข้าขัดขวางการกระทำของพลังที่ยิ่งใหญ่จากบรรพกาลทั้งสองได้ นางทำได้เพียงมองดูร่างของสหายตรงหน้า ที่ค่อยๆถูกผลึกน้ำแข็งสีดำทมิฬห่อหุ้มร่างกายไว้
วันแล้ววันเล่าที่นางนั่งอยู่ริมสระเสวียนหมิงจับจ้องไปยังผลึกน้ำแข็งสีดำทมิฬที่ผนึกร่างของสหายเอาไว้ ในตอนแรกหัวใจของนางเต็มไปด้วยความวิตกกังวล แต่เมื่อเวลาผ่านไป นางก็เริ่มสังเกตเห็นเรื่องน่าประหลาด ดวงจิตของเทียนเหิงไม่เพียงแต่ไม่ถูกพลังเยือกแข็งของแก่นเทวะไทอินทำลาย แต่พลังปราณและชีพจรของเขากลับยิ่งทวีความสม่ำเสมอและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ บาดแผลสาหัสที่เคยได้รับกำลังได้รับการเยียวยาจนหายสนิท ทันใดนั้นสายตาของนางก็พลันเหลือบไปเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของงูน้ำแข็งบรรพกาล และในวินาทีนั้นเอง นางก็เข้าใจทุกสิ่งอย่างทะลุปรุโปร่ง ปาฏิหาริย์นางอุทานออกมา พลังที่มีเจตนาทำลายล้างของแก่นเทวะไทอินได้ถูกพลังแห่งการสร้างสรรค์และความกลมเกลียวของหยกไทเหอจือชี่ เปลี่ยนให้เป็นพลังแห่งการส่งเสริมและหล่อหลอมอย่างสมบูรณ์แบบ ยัวเหยามองไปยังผลึกน้ำแข็งนั้นอีกครั้งก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มที่ทั้งทึ่งและโล่งใจ เจ้านี่เกิดมาพร้อมกับมหาโชคโดยแท้เทียนเหิง นางมองไปยังร่างของสหายในผลึกน้ำแข็งพร้อมพูดต่อไปว่า ขนาดงูน้ำแข็งบรรพกาลที่ได้ดูดซับไอพลังนั้นด้วยความบังเอิญเพียงเศษเสี้ยวก็ยังทรงพลานุภาพได้ถึงขนาดนี้ แล้วเจ้าที่มีพลังบริสุทธิ์ของหยกไท่เหอจือชี่คอยหนุนเสริมและเปลี่ยนพลังทำลายล้างทั้งหมดให้เป็นของเจ้า เมื่อถึงวันที่เจ้าทำลายผนึกออกมาได้ จะได้ประโยชน์มหาศาลเพียงใดกัน หลายวันเวลาได้ล่วงไป เมื่อความกังวลในใจได้คลายลงจนหมดสิ้น สติปัญญาและความสุขุมของแม่ทัพสวรรค์ก็ได้กลับคืนสู่ยั่วเหยาอีกครั้ง นางมองไปยังผลึกน้ำแข็งที่ผนึกสหายไว้ ที่แห่งนี้ หุบเหวไร้หวนที่น่าสะพรึง บัดนี้ได้กลายเป็นสถานบำเพ็ญเพียรที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาแล้ว และนางก็ไม่จำเป็นต้องห่วงเขาอีกต่อไป แต่ภารกิจที่นางได้รับจากสวรรค์ก็ยังไม่เสร็จสิ้น ยั่วเหยาเดินเข้าไปใกล้ผลึกน้ำแข็ง ใช้ปลายนิ้วลูบไล้พื้นผิวที่ยันเยียบอย่างแผ่วเบา นางจ้องมองผลึกนั้นอย่างแปลกประหลาด คล้ายมีบางอย่างที่ขบคิดไม่ตก ก่อนจะเอ่ยคำพูดบางอย่างออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ไม่ต้องห่วง ข้าจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้า แน่นอน สิ้นคำพูดนั้น นางจึงหันไปหยิบเอาหยกไท่เหอจือชี่ ที่บัดนี้อับแสงลงจนคล้ายหยกธรรมดาขึ้นมา ก่อนจะพลิ้วกายเหินร่าง ทะยานออกจากหุบเหวไร้หวนที่มืดมิด มุ่งตรงกลับสู่เทวโลกเบื้องบน หลังจากที่ยั่วเหยาได้เหินร่างออกจากหุบเหวไร้หวน นางก็ได้นำหยกไท่เหอจือชี่ที่อับแสงนั้น กลับขึ้นไปรายงานต่อสภาเทพแห่งเทวโลก เหล่าเทพชั้นสูงทุกคนต่างก็มาตรวจสอบหยกทิพย์ในตำนาน พวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์อันบริสุทธิ์ที่หลับไหลอยู่ภายใน แต่ทว่าพลังนั้นกลับอ่อนแอและสงบนิ่งเกินไป ไม่ได้ทรงพลานุภาพพอที่จะนำไปใช้เป็นอาวุธในสงครามได้ในทันทีอย่างที่พวกเขาคาดหวัง ด้วยความผิดหวังและมองว่ามันเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถึงเวลาผลิบาน ภาระหน้าที่ในการดูแลหยกไท่เหอจีชี่ จึงถูกมอบหมายให้แก่ยุ่ยเหยา ผู้บัญชาการด่านหน้าผู้ค้นพบมัน ยุ่ยเหยานำหยกทิพย์กลับมายังตำหนักจันทราของนาง นางไม่ได้รู้สึกผิดหวังแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม นางกลับรู้สึกผูกพันกับหินหยกก้อนนี้อย่างน่าประหลาด เพราะมันคือผู้ที่ช่วยชีวิตสหายเพียงหนึ่งเดียวของนางไว้ นางได้นำหยกไท่เหอจือชี่ ไปวางไว้ณใจกลางสระบัวจันทรา สถานที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดในตำหนัก และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกค่ำคืน เทพธิดาแห่งจันทราจะใช้พลังแสงจันทร์อันอ่อนโยนของนาง ค่อยๆชำระล้างและหล่อหลอมหยกก้อนนั้น โดยความหวังว่าสักวันหนึ่ง พลังที่หลับไหลอยู่ภายในจะฟื้นคืนกลับมา
ในขณะที่เรื่องราวต่างๆ คล้ายจะถูกคลี่คลายและดำเนินไปอย่างราบเรียบ แต่ทว่าในแดนมารที่วุ่นวาย กลับดำเนินไปในเส้นทางที่แตกต่าง ชาเทียน แม่ทัพเงาอสูร กลับมารายงานความล้มเหลวของภารกิจต่อราชันมารเฟยซา ทุกคนต่างคาดว่าเขาจะต้องโทษประหาร แต่บทลงโทษกลับเบาบางอย่างน่าประหลาด เขาไม่ได้ถูกประหาร แต่ถูกส่งมาประจำการณตำหนักอสูรเดียวดายที่ตั้งอยู่บนชายแดนที่ถูกลืมเลือน ระหว่างแดนมารและโลกมนุษย์ มันคือสถานที่ที่ไอพลังแห่งความปั่นป่วนของแดนมารและไอพลังแห่งชีวิตชีวาของโลกมนุษย์ปะทะกันอยู่ตลอดเวลา เป็นปราการด่านสุดท้ายที่ไม่มีใครให้ความสำคัญ นี่คือ ประตูปฐมมาร ประตูด่านหน้าสุดของแดนมาร เหตุผลนั้นไม่ใช่เพราะความเมตตา แต่เพราะไฟซายังเห็นประโยชน์ในตัวของชาเทียน ประโยชน์ที่มาจากสายเลือดมารแท้ที่ไหลเวียนอยู่ในกายของสองพี่น้อง นี่คือความลับและเป็นต้นตอของความวุ่นวายของแดนมารในยุคปัจจุบัน จอมราชันมารไฟซาไม่ใช่ผู้สืบสายเลือดโดยตรงจากม่อหยวน เทพปฐมกาลผู้สร้างพิภพมาร แม้เขาจะแข็งแกร่งและเจ้าเล่ห์จนสามารถใช้กลอุบายสังหารราชันมารองค์ก่อนลงได้ แต่ลึกๆแล้ว เขาไม่เคยได้รับการยอมรับจากเหล่ามารชั้นสูงเก่าแก่ทั้งหมด เพราะสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันสิทธิ์อันชอบธรรมในการปกครองแดนมารนั้น ไม่ใช่แค่พลัง แต่คือความสามารถในการควบคุมศาสตราแห่งราชัน ทวนอสูรซาหยวน ศาสตราวุธบรรพกาลที่ม่อหยวนสร้างขึ้นจากแก่นกลางของแดนมารที่หายสาบสูญไปพร้อมกับการตายของราชันมารองค์ก่อน มันคือสัญลักษณ์แห่งราชันมารที่แท้จริง ทว่า ทวนอสูรซาหยวนจะยอมรับนายเพียงผู้เดียว คือผู้ที่มีสายเลือดมารบริสุทธิ์ที่สืบเชื้อสายมาจากการกำเนิดโดยตรงของม่อหยวนเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่เฟยซาจำเป็นต้องเก็บชาเทียนและชาอิง สองพี่น้องผู้มีสายเลือดมารแท้คนสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่เอาไว้ เฟยซาใช้งานพวกเขาและควบคุมพวกเขา รอคอยวันที่ทวนอสูรปรากฏ และค้นพบวิธีที่จะบังคับให้สายเลือดนั้นยอมสวาพิพัฒน์ต่อเขา และทำให้เขากลายเป็นผู้ครอบครองทวนอสูรซาหยวนได้อย่างสมบูรณ์
สำหรับมารชั้นสูงตนอื่นที่นี่หาได้มีความสำคัญ แต่สำหรับชาเทียน ที่นี่คืออาณาจักรเล็กๆของเขา คือจุดเริ่มต้นของการวางแผนเพื่อทวงคืนทุกสิ่ง ในวันหนึ่ง ขณะที่ชาเทียนกำลังยืนอยู่หน้าตำหนักเพียงลำพัง ขณะสายตาของเขาทอดมองไปยังดินแดนชายขอบที่รกร้าง พลันภาพของคนผู้หนึ่งก็ฉายซ้ำขึ้นในความคิดของเขา เทพธิดาผู้เก่งกาจเด็ดเดี่ยวและห้าวหาญผู้นั้น ภาพการต่อสู้เพื่อแย่งชิงหยกไท่เหอจือชี่ภายในถ้ำเสียงสะท้อนนิรันดร์ระหว่างเขาและเทพธิดาแสงจันทร์พลันปรากฏขึ้น ชาเทียนเผลอพูดพึมพำออกมาโดยไม่รู้ตัว พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ ที่หาได้ยากยิ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้า ป่านนี้นางผู้นั้นจะเป็นยังไงบ้างนะ เป็นเทพที่น่าสนใจดีจริงๆ น่าเสียดาย เขาพูดพึมพำพร้อมทอดถอนลมหายใจออกมาเบาๆ ทั้งที่ใบหน้าของเขายังแสดงรอยยิ้มจางๆนั้น ทันใดนั้นเสียงเย็นชาที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้เขาจำต้องรีบผุบยิ้มในทันที ยิ้มอะไรของท่าน ท่านพี่ สตรีนางหนึ่งก้าวออกมาจากเงาของตำหนักอย่างเงียบงัน นางคือชายอิง น้องสาวร่วมสายเลือดของชาเทียน และนางยังเป็นหนึ่งในสี่แม่ทัพมารผู้ยิ่งใหญ่ของแดนมารแห่งนี้ นางอยู่ในอาภรณ์ผ้าไหมสีม่วงเข้ม ที่ขับเน้นให้ท่าทางดูสง่างามและเยือกเย็น ในมือนางถือกระจกบานหนึ่ง กระจกอสูรนินการ กระจกบานเล็กๆทรงกลมโบราณ นางค่อยๆใช้ผ้าเช็ดอย่างแผ่วเบา กระจกบานนั้นดูประหลาด พื้นผิวของมันดำสนิทและไม่สะท้อนสิ่งใด ราวกับมันกำลังสะท้อนห้วงอดีตที่ลึกเกินหยั่งถึง หากแต่ในชั่วพริบตาหนึ่ง บนกระจกบานนั้นกลับปรากฏภาพจางๆของเทพธิดาองค์หนึ่งที่ร่วงหล่นสู่หุบเหวก่อนจะเลือนหายไป โดยที่ชาเทียนไม่ทันได้สังเกต ชาอิงพูดกับพี่ชายด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่แฝงด้วยความห่วงใย ท่านถูกเนรเทศมายังสถานที่กันดารเช่นนี้ ยังจะมีอารมณ์มายืนยิ้มอยู่ได้ เอาเถอะ ข้าเองก็มีเรื่องของข้าให้ขบคิด แต่มันก็ผ่านพ้นไปแล้วล่ะ ชาเทียนกล่าวกับนางพร้อมหัวเราะออกมาเบาๆ ทั้งที่สายตาของเขายังทอดยาวไปเบื้องบนสู่แดนสวรรค์อันห่างไกล กลายเป็นว่าฉากการถูกเนรเทศของแม่ทัพมารผู้นี้ กลับจบลงด้วยเสียงหัวเราะและการเย้าหยอกของสองพี่น้องที่แสนอบอุ่นแทน
又是桃花染红了长街，这季节像那年离别。风吹过耳边是谁的呜咽？为何我眼中还有泪？一场梦纠缠了千年，你的容颜刻在灵魂最深处。风忘记。
紅塵一嘆，我尋你千百回，奈何橋上可曾见我憔悴？饮下孟婆汤，忘不掉你是谁。轮回中我依然等那一声唤我归。
看云卷云舒，又是一世，陌生的名字，熟悉的心事。擦肩而过是莫名的停滞，好像在哪里见过你。
就算记忆破碎成灰，我也认得你眼中的光辉。紅塵一嘆，我尋你千百回，奈何橋上可曾见我憔悴？饮下孟婆汤，忘不掉你是谁。轮回中我依然等那一声唤我归。